เอาละครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะผมก็นี่ก็จะมาทำตามคำขอของเพื่อนนะผมเพราะเพื่อนผมมันเป็นเด็กเอซีมิลานนะครับผม เพราะว่าเอซีมิลานนะครับนัดล่าสุดนะครับผมที่ยกพลไปเยือนเจนัวนะครับผมก็ โอลิเวชีรูได้มีผู้รักษาประตูนะครับเพราะว่าเอซีมิลานนะเปลี่ยนตัวครบห้าคนแล้วนะผมแล้วก็ไมเบยองนะผู้รักษาประตูตัวจริงของเอซีมิลานนะผมไปด้านโดนใบแดงนะครับผมก็เป็นตัวไม่ได้แล้วนะผมก็เลยหยิบเอาเป็นโอลิเวอร์ชิรูนะมาเป็นผู้รักษาประตูนะวันนี้เราจะมาลองกันนะผมว่าจะเซฟได้กี่ลูกนะ อันนี้ก็เป็นคอนเทนต์ฮาๆนะครับผมอ่านนะครับก็ฝากกันหน่อยโดยการกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งผมด้วยนะผมเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผมมาวันนี้ชีรูของเราจะสู้สี่เซฟนะครับผม เอาละท่านผู้ชมจับคู่ติดไปเรียบร้อยแล้วละครับผมก็วันนี้ไม่รู้จะโชว์หรือเปล่านะเออแต่ถ้าในชีวิตจริงอ่ะเออที่แกไปยืนอ่ะแกโชว์อยู่นะแกโชว์กี่ลูกผมจำไม่ได้ประมาณ สามเซฟมั้งเออใช่สามเซฟนะครับผมที่ผมไปดูไฮไลท์มานะโอ้โคตรฮาผม <laughs> มี จับไปยืนโคตรฮาเลยครับผม ฮาจริงฮะ หาเด่นฟิตเอาลงหน่อยครับผม อ่าฮะอันนี้ไม่ใช่ไอดีผมนะอันนี้เป็นไอดีเพื่อนผมที่ขอมานั่นแหละเออนะ คือมันขอมานะครับผมว่าเออจับชีรูว่าไปยืน เป็นโกหน่อยนะผมเออมันก็แบบ ช่วยผมทำคอนเทนต์ด้วยแหละนะครับผมช่วยผมคิดเนี่ยหลายๆหลายๆคอนเทนต์บางอันมันก็ช่วยผมคิดนะอันนี้มันก็ช่วยผมคิดอีกนะผมก็เป็นคอนเทนต์ที่ฮาๆนะครับผมเออช่องเราก็เน้นฮาและไม่เน้นสาระนะผมสาระก็ มีบ้างนะครับผมแบบรีวิวนักเตะอะไรแบบนี้ก็เป็นสาระนะแต่ถ้าแบบเป็นคอนเทนต์ทั่วไปนี่ก็สาระหาไม่ได้หรอกครับ เน้นแต่ความฮาผม แอบทีมก็มาในโค้ชมิเกลอาร์เตต้านะผมเมื่อกี้มาในฟิกเกอร์นะครับทีมเรามาในโค้ชเอ่อของเดโกซิมิโอนี่นะครับเอาบอลเคาน์เตอร์นะช่วงนี้ติดระบอลเคาน์เตอร์มากเลยนะครับผมช่วงนี้ เอาละครับ เกมเริ่มครับทางฝั่งทีมคอมผู้เกี่ยวเรื่องก่อนนะตอนนี้บอลอยู่ที่คันเซนโลอะเอามาที่เอาเอาหูหูชิโอเอ็นน้องเดฟเอน้องเดฟจอนี้เอน้องเดฟแล้วเปิดเข้ามาตรงนี้แฮร์รี่เคน โอ้โหไม่เซฟเลย <laughs> ไม่เซฟเลยว่ะท่านผู้ชม แฮร์รี่เคนยืนโกงให้ใครเลย <coughs> ขอไปฮะ ไม่เซฟเลยท่านผู้ชม เอาละทีมเขาขึ้นนำไปก่อนครับผมจากนี้ เอาละทีมเราเป็นฝ่ายตามจากนี้บลูโนไฟเดฟไหลมาช่วงนี้ไม่ได้ครับผม แล้วเอาเอาอะไรครับฮาเลนผมมันสุดอยู่แล้วฮาเลนผมอะฮาเลนผมยังไงจากนี้บีบมาก็บลูโนไฟเดฟไม่ได้ แม่แต่เล่นกาขอภัยนะผม เอาเอาอะไรมูดิกอะไรจะมาแวะกับวอลเกอร์ไอ้น้องวัยกว่าร้อยปีน้องจะมาแวะกับวอลเกอร์พี่อะน้องแล้วเปิดยามาก่อนจากนี้เอาละแมดิสันเห็นแล้ว เอ็นอีกทีและเป็นเอลริงบอลฮาเลนโอ้โหได้จอแล้วและยัง ดอกเข้าไปได้ที่ฮาเลนโอ้โหแล้วแมดิสันแมดิสันแมดิสันไม่ได้วันนี้ได้อยู่แมดิสันแมดิสันช้า เอาละครับไปเกมสวนกลับจากนี้อื ดุดไปหมดเลยตอนนี้เอาละครับมิคาโลมูดิกมูดิกมาเจอกับ จอนนี้เปิดแน่ผมเลยเขาวัดอย่างเดียวตอนนี้เขาเล่นบอลเต็มซีแล้วผมคือเล่นวัดอย่างเดียวเห็นผู้รักษาประตูเรากลางไงมันก็จะวัดอย่างเดียวเลยครับผมจอนนี้ <laughs> เดี๋ยวเตยชิรูมเซฟเตอเดี๋ยวรอดูก่อนชิรูมเซฟเลยจะหนาวไอ้หนูไอ้น้องดิฟอ้าวไอ้น้องดิฟช้าอีกแล้วไอ้น้องดิฟ แหมเล่นบอลเต็มซีแล้วผมคือเล่นบอลเต็มซีแล้วจากนี้คือแบบเห็นหน้าผมเอาชิรูมายิงผู้รักษาประตู เล่นบอลเต็มซีแล้วผมคือเน้นเปิดอย่างเดียวนะผมได้อะยิงมึงง่ายร้องไอ้เหี้ย เดี๋ยวผู้รักษาประตูคนนี้ไม่ต้องกลัวนะออกบอลได้ท้าคือสุดๆอยู่แล้วนะผมไม่ต้องกลัวเลยนะฮะ มันก็คล้ายๆโอนาน่าเลยนะครับผมเออเอาชิรูมายิงก็คล้ายๆโอนาน่าเลยนะครับผม ประโยชน์เท่ากันนะ เอาละปิโรมูดิกมิโลมูดิกตอนนี้มูดิกฉุนไปดิเออแองต้องเล่นทุ่มเทอย่างนี้ดิน้องหนูและบอลเปลี่ยนแกนมาแมดิสัน แมดดิสันหนึ่งสองกับเอ็มปัปเป้แล้ว speed ผมไวกว่าตอนนี้แล้วตัดเข้าไปแล้วยิงโอ้ยเซฟแล้วฮาเลนโอ้โหมาแล้วครับมาแล้วครับเอ้ยบอลฮาเลนแล้วผมจากนี้เอาละครับขอดูท่าดีใจคืนหน่อยและการมาที่ดูท่าดีใจทีมผมนะครับผมจุบกับไอซีไปเลยนะครับผม หัวตั้งด้วยวันนี้นะ <coughs> สปีดกันเซโลครับแม่ดูมันจะออกตัวดูดีกว่าคีเลียนเอ็มบัปเป้นะผมแต่ว่านั่นแหละครับเอ็มบัปเป้ speed ปีศาจอยู่แล้วผมคนนี้นะ เอาเขาจะเล่นเหมือนเดิมอ่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวเอาตัวไปเพจเลยนะผมเขาจะเล่นแบบวัดเหมือนเดิมนะผมคือเล่นบอลเทมซีนะผมบอลเทมซีโอ้บอลเทมซีมาดีดิบาร่าเบิร์นแมดิสันเห็นคีเลียนเอ็มบัปเป้วัดอีกแล้วตอนนี้ อ่าแล้วมาตรงนี้ไอ้น้องเดฟของเราค่อนข้างรั่วบ่อยนะวันนี้แมดดิสันลงลงมาช่วยแมดดิสัน แมดดิสันวันนี้ก็ ชอบนะผมชอบส่วนตัวนะเล่นกับสเปอร์เหลือร้ายมากสเต็ปนะผม ชอบมากนะสเต็ปนะเขามีความเร็วความคล่องตัวเลยคือพร้อมอ่ะนะผมผมชอบมากเลยนะ สไตล์แมดดิสันอ่ะแม่งแปลกเหมือนกันแมนยูไม่ซื้อไอ้เหี้ยแปลกเหมือนกัน <laughs> แปลกมากนะผมชอบนะแมดดิสันอ่ะจริงอ่ะผมชอบมากเลยนะ เอาเล่นบอลเทมซีอีกแล้วเหรอเล่นบอลเทมซีจริงด้วยแล้วเอ้าแล้วอืม เล่นไม่ได้ คือผมชอบนะแมดดิสันอ่ะจริงผมชอบส่วนตัวนะเออ ที่ผมดูสเปอร์บ่อยๆก็นั่นแหละนะครับผม ดูแมดดิสันนะคือสไตล์แกผมชอบมากเลยนะเป็นกองกลางแบบครบเครื่องมากนะณเวลานี้ผมว่าครบนะ และดีนี้มีซะด้วยก็จัดอ๋อคาซิมิโร่เออแมดดิสันลงมาสวยเคลียร์ไปก่อน ไม่ได้หรอกผมรู้นะผมต้องเคลียร์นะผมจากนี้อย่าให้เขาเข้าถึงเขตโทษเราได้บ่อยๆนะเพราะอันตรายนะผม เบิ่น เบิ่นอีกทีไม่ดีแมดดิสันช่วงนี้แล้วเขาจะเล่นบอลเต็มซีแล้วผมจะบอลเต็มซีบอลเต็มซีเหรอบอลเต็มซีเข้ากลางมาก่อนคาซิมิโร่เบิ้ล เบิร์ดอีกที ออกมา ออกไปอีกทีแล้วเอปเป้ตัดเข้าไปด้านในใครก็ได้ตรงนั้นเป็นไฟนันเดฟนะครับผมพลิกนำสองหนึ่งก็มาดีครับ ก็มาดีครับนำผมก่อนเล่นไงอ่ะคือผมรู้สไตล์คุณแล้วคุณจะเล่นบอลเชมซีเออผมก็เล่นบอลไทยลูกช่องของผมไปเออ มาฮะ เอารับสองหนึ่งพลิกนำยังไงครับจังหวะนี้ทีมเขาจะเล่นยังไงตีบาร่านี่บทบาทน้อยมากเลยท่านผู้ชม <laughs> เอามาเล่นเอามาเล่นหน่อยนะผม ไม่ไม่ค่อยเห็นมานานแล้วนะผมเอาบูโน่แฟเดฟออกมาก่อนติ๊กแมดิสันอ้าวหมดเวลาการแข่งขันไปครับผม <coughs> ครึ่งแรกก็มีโอกาสยิงสี่ครั้งเลยทีมผมนะแพ้ผ่านไปสองประตูแล้วนี่ดิบาร่าเหงามากเลยดิบาร่าค่อนข้างจะไม่ค่อยมีบทบาทเลยนะผมเดี๋ยวขออนุญาตส่งเป็นอุสมานเดเบเล่ลงมาแล้วกันนะครับผม
Transportation today, please
แดนกลางก็ลงตัวแล้วนะผมประมาณนี้นะฮะ
from all local major.
ไป แล้วครับผมชมเกมกันต่อฮะจากนี้ครึ่งหลังฮะ ทีมเขาก็ดูมันจะขยับหลายตำแหน่งนะทีมเราขยับตำแหน่งเดียวนะ ส่งเด็บเบิร์นไปตรงนี้เออร์ลิงฮาเลนโอ้โห first touch แบบนี้เออร์ลิงฮาเลนเตรียมตัวใส่สกอร์ได้เลยเออร์ลิงฮาเลน first touch สวยมากเมื่อกี้ โอ้โหสามหนึ่งแล้วจังหวะนี้เออร์ลิงฮาเลนนะ อ๋ออย่าเพิ่งกดออกอย่าเพิ่งกดออกขอร้องคลิปจะไม่ถึงสิบนาทีแกไปอัตราที่สองแล้วดูฮะและกดลูกนี้ คือมันบอลมันนิ่งๆแล้วผมก็จะเลือกมุมไหนก็ได้นะฮะ เอาละทีมเขามีการส่งเสือตี้เสือเตี้ยเดียโก้มาราโดน่าลงมาด้วยนะ เปลี่ยนเยอะจริงๆนะทีมเขาอะเปลี่ยนตำแหน่งเออร์ลิงฮาเลนดักได้อีกแล้วแล้วเดเบเล่ first touch มาสวยตอนนี้ first touch มาเดเบเล่พลิกหนึ่งทีแล้วตัดไปโอ้โห เป็นยากนะลูกนี้แล้วแฟนดิฟสวยแฟนดิฟไปแย่งจากมาได้แล้วเอเบเป้เอเบพลิก พลิกอืออยากจะไปหนีไงอ๋อแล้ว ทีมเขายังได้อยู่ว่าจังหวะนี้อ่าแล้วทีมก็มาอีกแซกุโดกันอ๋ออยากจะเล่นไว้แมดิสัน กาซิมิโล บูโน่เฟรเดฟและแมดิสันทันไหมไม่ทันนะผมแม่ห่างตัวไปนิดนึงฮะตอนนี้เปียบังกักอ้าวทีโอเนเดฟไปดักมาได้แมดิสันเข้ากลางมาและอีกทีอุสมานเดเบเล่โอ้โห ยาวไปครับโอ้ลูกนี้ โอ้โห เดเบเล่ผมกดแรงไปอ่ะท่านผู้ชม <laughs> ขอไฟนะผมถ้ามีเสียงรบกวนขอไฟนะผม เพราะว่าดูเหมือนจะมีคนมา ตัดหญ้าใกล้ๆบ้านผมอีกแล้วนะไม่รู้ไอ้ไม่รู้มันเขาเป็นโรคอะไรเหมือนกันนะเขามาตัดชอบมาตัดข้ามบ้านผมอ่ะ คือแบบที่ที่รกๆไม่ตัดมาตัดที่เตียนๆคิดแต่อยู่เพื่อน นะฮะ ได้ทุกว่าวันเจอนี้ เป็นคาร์วอเกอร์จะทุ่ม เดี๋ยวไปเลยบลูโน่แฟนเดฟไม่ดีจากนี้ สวยดิเคนไร คืนมาก่อนชีรูโชว์บอลไปดิ โอ้คนนี้ออกบอลแม่นนะครับไม่ต้องกลัวเลยความการออกบอลนะผมเพราะว่าเขาเป็นกองหน้านะครับผมโอ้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 จากนี้จามาบูโน่แฟนเดฟอีกที่ดีไปโอ้โหไม่ถึงฮะอืออ่าลูกนี้ทำกันมาสวยแล้วแต่ไม่ถึงนะ ต้องชมชีรูฮะเปิดบอลขึ้นมาได้ อันนี้ชมชิรูทุกอย่างฮะแหมพระเอกในคอนเทนต์เราวันนี้มันก็ต้องชมอยู่แล้ววะถูกปะเออเอาเลยฮาเล่นจ่ายไม่ดีตรงนี้ฮาเล่นเล่นไม่ได้ เอาละเป็นเกมส่วนกลับของเขาชายกุดูกันจะเล่นบอลเต็มซีอีกหรือเปล่าบอลเต็มซีอีกหรือเปล่าบอลเต็มซีเล่นดีเล่นดีเออเล่นบอลเต็มซีนึกแล้วจะเล่นบอลวัดเออ บูโนเฟเดฟสวยไม่ดิตีโอเดสนึกว่าไม่ดีสั้นอ้าวจ่ายไม่ดีสั้นแล้วมาตีริงฮาเลนเอาไม่ใช่ฮาเลนนี่มาคันเดฟอร์ดเล่นอย่างไรเล่นบอลเต็มซีไหมบอลเต็มซีบอลเต็มซีนี่เออเล่นดีเล่นดีเออเออมาที่เชชิเปียชิเปียเอาชิเปียชิเปียจังหวะนี้อ๋อบอลมันอือเน็ตมันเล็กพอดีครับผมเมื่อกี้ เห็นมาคัดแรดฟอร์ดได้โฉบมาแต่ว่าก็ยังไม่ได้อุ้ยเขามีมาคัดแรดฟอร์ดร่างอันนู้นด้วยนะเลสเตอร์ซิตี้อ่ะร่างที่เจอเลสเตอร์ซิตี้ที่เดคาโชเอ่อซุปเปอร์ควักตัวอีดิทอ่ะนั่นแหละนะมีร่างนี้ด้วยนะค่อนข้างสุดเหมือนกันนะดีเขาอ่ะเอาแล้วไม่ถึงฮาเลนนะตวัดมาไม่ดีและยิงใกล้ลูกนี้แม่ นึกว่าไอชิรูผมได้ล้มหน่อยก็ไม่ได้ฮะ <laughs> เอ้ยไม่ได้บทบาทเยอะแล้วนี่นะโจออกบอลโจ เอามายืนเฉยๆ <laughs> สวยฮะ เบิร์นมา เฟเดฟ ฮาเลน ออกมา ออกอีกทีไม่ถึงเออร์ลิงฮาเลนแล้วอืมอย่าปเป้ดักไม่อยู่คาซิมิโลอ้าวแล้วมีเกมสวนกลับของเขาจังหวะนี้มาที่แรดฟอร์ดแรดฟอร์ดจังหวะนี้จะเล่นอย่างไรมาคาแรดฟอร์ดมาคาแรดฟอร์ดถือปั๊มเดอะมาทาเดลิงอ้าว แล้วไปเป็นฟาวล์แล้วลูกนี้กรรมการหัวล้านๆต้องออกมาเตือนหน่อยครับผมเฮ้ยทำแบบนี้ไม่ได้นะ เอาละครับลูกฟรีคิกครับว่าเอาเรื่องชิรูจะเซฟได้หรือไม่ล่ะครับ แบนเซเตียเจกอ๋อเหลืองไปด้วยฮะ แหมดูมันจะไม่ค่อยฟังเท่าไหร่เมื่อกี้ก็โดนลงไปแล้วป่านลูกนี้ ให้โชว์หน่อยก็ไม่ได้ฮะ คือออกบอลแม่นนะครับอย่างเดียวเลยครับมีข้อดีออกบอลแม่นนะ <laughs> เอาแบบพวกเอาศูนย์หน้ามายืนแบบนี้นะ เมดิสัน เมดิสันทุ่มเทยังไม่ดีลูกนี้ยังไงเบิร์นมาตรงนี้เดอะลีกอีกแล้วดักได้วอลเกอร์ เดี๋ยวยามาก่อนแฟเดฟออกมาที่เมดิสันเบิร์น กันตรงนี้หนึ่งสองแฟนันเดฟช้าและแมดิสันต้องไปขยันมาอยู่และคายวอลเกอร์จังหวะนี้วอลเกอร์แทงไปอุสมานเดเบเล่ไม่เข้าใจกันนะผมเดเบเล่ปั๊มอยู่ว่าตอนนี้แล้วได้และได้ลูกนี้เออร์ลิงฮาเลนโอ้โห อยากได้เลยว่ะท่านผู้ชม เก่งจริงร่างนี้ฮะโอ้โหแฮตทริกไปเลยครับผมเอาเลยทีมเขาดูเหมือนจะเรียบร้อยไปอีกแล้วผมนี่ขนาดเอาชิรูยืนนะครับเนี่ย ทีมเขาใจไม่สู้ซะแล้วครับผมฮาเลนนะกดแฮตทริกใส่เลยครับผมโอ้ไม่ได้ดูเลยว่าได้กี่คะแนนโอ้เสียดายเลยครับผม โอเคฮะก็จากลาไปด้วยภาพนี้แล้วกันนะครับผม ก็ฝากในการกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะผมเพื่อเป็นกำลังใจนะฮะในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม